ค่ะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของเซียนบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ ล่างอย่างเดียวเน้นให้เลยนะคะ พอแล้วบอกว่างวดนี้ข้างล่างเลขน่าจะมี9นะคะ9มาล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียวนะคะ พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อโทรมาแต่เช้าฝันดีบ่ค่ะ
แอมว่าได้ฝันแล้วครับผมมาเน้นย้ำให้ตัวเดิมๆนั่นแหละครับ
อ๋อ
ยังมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นแหละ
มื้อนี้จะไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
วันนี้ยังไม่ทันได้ไปครับ
อ๋อ ยังบ่ทันไป
ครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
งวดต้นงวดผมก็บอกไป8 9กับ8เนาะ
ค่ะ
9กับ8เน้นที่9นั่นแหละแต่ว่าผมว่าส่วนมากผมจะวิ่งลูดหน่อยนะเพื่อความมั่นใจ
อ๋อ วิ่ง 9 กับ 8 เน้นไปเลย9
ครับ
ถ้ารูดนี่รูด9มันบ่ค่ะ
ครับหลุด9ลอง8เผื่อมันแยกตัวกันนะ
รูด 9
แต่8กับ9มันจะมาละสิบ
มันล่าง ถ้าจับคู่นี่โค้งสุดท้ายแล้วฟันธงให้ตัวใดค่ะพ่อ
96 97 98วงกลมเลยสามหาง
96 97 98 น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะสามคู่
ครับสามคู่นี่น้ำหนักสำคัญถ้าวิ่งลูดก็ต้องถ้า8มากับ81 86 87 89นี่แหละครับ
81 86 87 89
9มากับ91 96 97 98เนี่ย
91 96 97 98
เน้นหลัก9นั่นแหละครับเน้นหลัก9
แต่ว่าที่เน้นนี่เน้น9 96 97 98แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผม97 96 98
มีเลขสามตัวบ่ค่ะ
ผมไม่ได้ทำสามตัวแล้วครับเพราะมันออกยาก
บ่ได้
มากอะ ทำอีกลางนะมันง่ายที่ได้จับลอตเตอรี่ได้ง่ายนะไหน เอาแต่ลางก่อนเดี๋ยว มีโอกาสดีๆไปทำเหล็ก สามตัวอีก ช่วงนี้เอาสองตัวไปก่อน
อ๋อ อ๋อในคลิปนี้นี่มันมีตารางบ่พ่อ
วางอย่างเดียวครับผม
อ๋อ <laughs> หนูไปเขียนบนล่าง
เอาล่างอย่างเดียว เราสูตรล่างลงมามันเข้ามาแบบ
ล่างอย่างเดียว
ส่วนมากจะชนกันเลขเก้าเยอะที่สุดละ
แต่ว่ามั่นใจเก้ามันบ่ค่ะ
ที่เลขเก้า ครับผมมั่นใจเลขเก้าแล้ว
อืม มัน หนูเขียนซ้ำกันจริงๆเลขมันจะมีแค่ จริงๆเลขมันจะมีแค่เจ็ดคู่
ครับผม
มันเขียนกลับกันมันก็ได้มีหลายจริงๆเลขมันมีหน่อยๆนึง สรุปโค้งสุดท้ายงวดวันโค้งสุดท้ายเซียนบุรีรัมย์งวดวันที่16พฤศจิกายน2567วิ่ง9กับ8รูด9เน้นเลข9จับคู่ให้ตัวเน้นคือ96 97 98หลัก8นี่จะมี81 86 87 89หลัก9ก็จะมี91 96 97 98แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะเน้นไปทาง9เป็นล่างอย่างเดียวนนทิยาเข้าใจถือว่าค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ FC โชคดีโชคมากับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นก็มาเน้นย้ำให้ เน้นเลข9นะคะเน้น9รูด9นะคะวิ่งโตวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะคลิปนี้เป็น งวดนี้เพิ่นจะให้ล่างอย่างเดียวบ่ให้บนนะคะ สูตรนี้เป็นล่างอย่างเดียวเพิ่นบอกว่าสูตรนี้มันจะเข้าล่างนะคะ ก็เน้นเลข9นี่คือ96 97 98นะคะ หลัก8จะมี81 86 87 89นะคะ หลัก 8 มี 81 86 87 89 หลัก 9 จะมี 91 96 97 98 นะคะ เน้น 96 97 98 ที่นนทิยาวงไว้นะคะ จริงๆ เลขมันตัวเดียวกันนะคะ เขียนหลายรอบเลยคือเลขหลายตัวนะคะ จริงๆ เลขว่าหลายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นมาเน้นย้ำให้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะคะ